อ้าวแล้วทำยังไงดีลิสต์ชุดที่สอง กกต.จะว่าไง กกต.จะว่าไง เราไม่ต้องถามกกต.แล้วถ้าเกิดมีประชาชนมากขนาดนี้ไม่ต้องถาม ประเทศนี้เป็นประเทศประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามรัฐธรรมนูญ 60 พระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นจอมทัพไทย ประเทศนี้ พระเจ้าอยู่หัว เป็นจอมทัพไทย พระเจ้าอยู่หัว รัก ประสบนิกรของพระองค์ ถึงวันนั้นเราไม่รู้ได้ว่าพระองค์จะทรง พิจารณาอย่างไร ถ้าพระองค์เห็น หลักฐานที่มันเกิดขึ้นจริงไม่ใช่เอามามโนไม่ใช่มาหลอกกันมีหลักฐานที่เกิดขึ้นในบัตรเลือกตั้งจริงๆแล้วมีจำนวนมากขนาดนั้นจริงๆ รับรองได้ ประเทศนี้จะต้องไม่มีรัฐประหารไง เสนอแนวทางไม่ต้องรัฐประหารโดยทหารแต่จะต้องเป็นการปฏิวัติประชาชนคือปฏิวัติความคิดของประชาชนกลับทางกัน กลับทางกันนะกลับทางกัน นักการเมืองมองว่าประชาชนเป็นภาระ ทั้งที่ประชาชนมองนักการเมืองเป็นผู้ทรงเกียรติ เป็นผู้ที่จะมาทำในสิ่งดี ก็คือ นักการเมืองจะต้องมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน นักการเมืองจะเข้ามารับตำแหน่งจะต้องได้รับแต่งตั้งโดยพระเจ้าอยู่หัวที่ราชกิจจานุเบกษา แต่นักการเมืองหามิใช่ทำแบบนั้นไม่ เราก็เป็นประชาชนเราก็บอก เพราะบอกด้วยการชุมนุมเราก็ทำอยู่ บอกด้วยการเรียกร้องก็ทำอยู่ ก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดกฎหมาย ไม่ได้ผิดกฎหมายจากการชุมนุมไม่ได้ผิดกฎหมายตามระบอบประชาธิปไตย อีกชุดหนึ่ง คือชุดที่กำลังพูดอยู่ขณะนี้คือโหวตโน เพื่อนๆก็ไปพูดต่อกันไปอธิบายต่อกัน มันไม่มีความจำเป็นหรอกว่าใครอย่างผมมาพูดเนี่ย เพื่อนก็ไม่ต้องมายกมาบอกอุ้ยนั่นไม่ฟัง เพื่อนฟังให้เข้าใจแล้วเพื่อนไปพูดเลยด้วยความเข้าใจของเพื่อนว่าโหวตโนมันคืออะไร ไปพูดของเพื่อนเลย ไปทำความเข้าใจกับตัวเองโหวตโนมันคืออะไร แล้วเพื่อนก็จะรู้ว่า ประชาธิปไตย ที่จะเบ่งบานได้ ไม่ได้เริ่มจากนักการเมือง เรามอบอำนาจเข้าไปเรานึกว่าประชาธิปไตยมันจะมาจากการบริหาร มันไม่ใช่ ประชาธิปไตยความเจริญของประเทศนี้ต้องเริ่มที่ประชาชนมีความเข้าใจในอำนาจของตนเอง ประชาธิปไตยได้รับมาจากพระเจ้าอยู่หัว ให้ประชาชนมีประชาธิปไตย เป็นของทุกคน ด้วยความเสมอภาค เสมอภาคด้วยสิทธิ์และเสียง เสมอภาคด้วยการทำอาชีพต่างๆทุกคนสามารถเลือกที่จะทำอาชีพใดๆก็ได้ ทุกคนสามารถที่จะประกอบอาชีพใดๆก็ได้ที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่เราเห็นแปลกๆประกอบอาชีพที่ไม่ผิดกฎหมาย นักการเมือง เห็นช่องว่าง โอเค การพนันมันผิดกฎหมาย งั้นเอามันขึ้นมาให้ถูกกฎหมาย ทั้งที่ ในสมัยรัชกาลที่5เคยทำแล้ว แล้วเห็นแล้วว่าไม่ดีต่อประเทศ ถ้าเรื่องของราชการต่างๆกรุณาไปติดตามคุณละเมียด <laughs> นะครับรายละเอียดนะ ต้องไปถามคุณละเมียด นะ นี่ก็คือเรื่องที่เราบอก เราจะบอกยังไง ก็เราบอกกับสสสสไม่ฟังเราสสไม่ฟังประชาชนนักการเมืองไม่ฟังประชาชนแหลมนักการเมืองยังด้อยค่า ความเป็นประชาธิปไตยของประชาชน งั้นนักการเมืองก็ต้องเจอรูปแบบนี้ไง โหวตโนแต่ตอนนี้โหวตโนจำนวนน่ะ ถ้าจำนวนไม่มากพอก็ไม่สามารถทำอะไรกับนักการเมืองได้ ถ้าจำนวนไม่ได้เกินนะไม่ได้เกินจากการเลือกตั้งหมายความว่ามี40ล้าน แต่มาแล้วมันคนที่กาโหวตโนมีไม่ถึง20ล้านเนี่ย นักการเมืองก็นั่งยิ้ม ทำไรฉันไม่ได้ไหนพลังของประชาชน ปัดโธ เห็นไหม ทำไมพลังประชาชนไม่เกิดรู้ไหม เราถูกแบ่ง ประชาชนถูกแบ่งมานานแล้ว ในช่วงของการแบ่งที่มากที่สุดก็คือในช่วงของการแบ่งสี เหลืองกับแดง แบ่งความคิดประชาชน เข้าไปอยู่ในส่วนของชีวิตของประชาชน แม้กระทั่งสีเสื้อที่ใส่ แค่ใส่สีเสื้อที่ต่างกันทะเลาะกันแล้ว แผนของนักการเมืองเขาเลิศล้ำอลังการ ทำให้ คนในบ้าน นะ พ่อแม่ไม่ถูกกัน พ่อกับลูกก็ไม่ถูกกัน ตากับยายกับปู่กับหลานกับครอบครัวแยกจากกันด้วยการเมืองหลอยถ้วย ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นน่ะ ถ้าพูดแบบกำปั้นทุบดิน ก็นักการเมืองไม่ได้รักประชาชนจริงๆแต่ถ้ามองเข้าไปให้ลึกขึ้น นักการเมืองต้องการเห็น จำนวน นักการเมืองต้องมองเห็นจำนวนว่าในกลุ่มที่เลือกตั้งเขาเนี่ยมีเด่นชัดเท่าไหร่ เพื่อที่จะอะไร งบประมาณในแต่ละพื้นที่ ในแต่ละพรรคที่จะต้องออกงบประมาณในการเลือกตั้ง เห็นไหม ไปอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายที่ล้มล้างสถาบันพรรคการเมืองที่พยายามจะล้มล้างสถาบันเราเห็นแล้วมีการฟ้องมีอะไรกันอยู่แต่ยังไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เขาเห็นประโยชน์ตรงการตรงที่ประชาชน แตกความสามัคคี กลุ่มล้มล้างสถาบันเขาเห็นประโยชน์ตรงนี้ เขาจึงใส่มาในเรื่องของโปรปาแกนดาต่างๆพยายามหาข้อมูล แล้วก็ทำให้บิดเบือนไปจากความเป็นจริง จนกลุ่มคนบางกลุ่มมีความเชื่อ ตามโปรปาแกนดาเหล่านั้น ไม่เป็นไร นี่ก็คืออะไร คือเรื่องที่เขาพยายามให้ประชาชนแตกจากกัน ทำไมต้องให้ประชาชนแตกจากกัน มันก็คือ ทำให้ประเทศไม่มีความสามัคคีประชาชนคือประเทศ ประชาชนทุกคนคือไทย แล้วถ้ามันกลายเป็นว่า ไทย มันแตกจากกัน ประชาชนบางกลุ่ม ด้อยค่าซึ่งกันและกัน โอ้ยคุณนัทมีกล่องด้วยเหรอ ประชาชนบางกลุ่มด้อยค่าซึ่งกันและกันด้อยค่า กลุ่มคน ที่หลงผิด เข้าไปเชื่อนักการเมืองหวนกลับมา แต่กลับถูกด้อยค่าความคิด จากที่ใจเขาบอกจะกลับมาฟังจะกลับมารู้จะกลับมาเรียนรู้จะกลับมาเข้าใจ ตอนนี้เลยกลายเป็นหมั่นไส้ ไม่เข้าแล้ว กลุ่มคนที่เปลี่ยนใจทั้งหลายช่องทางให้คุณเลือก โหวตโน กลุ่มคนที่อกหักทั้งหลายจากนักการเมือง โหวตโน กลุ่มคนที่หมั่นไส้ที่ถูกเหยียดหยาม โหวตโน ไปรวมกันอยู่ตรงนั้น ไปรวมกันอยู่ตรงโหวตโน เป็นที่พักใจ สวัสดีครับพี่แมว ไปรวมไว้ตรงที่พักใจ <laughs> ที่พักใจของประชาชนอยู่ในช่อง โหวตโน <laughs> ใจก็รักนะใจก็รักนะ พรรคการเมืองดีๆว่ะ แต่ไม่ไปแล้วล่ะ <laughs> กูโดนด่ากูไม่ไปแล้วกูไม่เอาแล้ว แล้วตกลงพรรคการเมืองนั้นดีไหมดีนักการเมืองคนนั้นดีไหมดีเอาแล้วทำไมไม่ไป กูหมั่นไส้ <laughs> กูหมั่นไส้มันด่ากูกูไม่ไป <laughs> กูไม่เลือกกูไปอยู่ช่องโหวตโน <laughs> เห็นไหมหมายถึงผมนะคำว่ากูหมายถึงผมคนเดียว นะ มันไปอยู่ช่องโหวตโนเป็นช่องที่พักใจของคนอกหัก ของคนไร้ที่พึ่ง <laughs> ของคนที่ถูกสสโกหก ของคนที่ถูกนักการเมืองโกหก คนที่ไปอยู่บอกว่าโอ้โห โปรปาเกนด้ามาโครงการ300โครงการ <laughs> โอ้ย อีกพักหนึ่งโปรปาเกนด้ามาเลยพัวเข้ามาเลย ปริญญาตรี 25,000 ครอบครัวไหนไม่ถึง 20,000 เดี๋ยวจัดเพิ่มให้ แล้วกูไม่มีบ้าน <laughs> ไม่มีบ้าน ไม่มีทะเบียนบ้านลงด้วย อยู่ทะเบียนกลาง นี่คนอยู่ทะเบียนกลางเนี่ยโยนคนอยู่ทะเบียนกลางมันเยอะไงใช่ไหมคนทะเบียนกลางใครรู้จักทะเบียนกลางนะคนอยู่ทะเบียนกลางมันเยอะ มันก็เกิน 20,000 นะเนี่ยคนทะเบียนกลางตั้งเยอะอยู่ในครอบครัวคนทะเบียนกลาง <laughs> อยู่ในครอบครัวคนทะเบียนกลาง ไม่มีบ้าน ไม่มีบ้าน ก็ไม่จำเป็นต้องมี เพราะนี่คือประเทศไทย ถึงไม่มีบ้านอยู่ไม่มีสมโนครัวแต่ก็มีสมโนครัวนะทะเบียนกลาง อยู่ทะเบียนกลาง ไม่มีบ้าน ไม่มีบ้านก็เลือกตั้งได้ ทะเบียนกลาง <laughs> ไปดูทะเบียนกลางเขาให้เลือกตั้งที่ไหนไม่มีก็ไม่เลือก ก็แค่นั้น <laughs> สบายสบายง่ายๆชิวๆ โหวตโนนะครับโหวตโน พลังของโหวตโนก็คือพลังประชาชน เสียงของประชาชนที่จะบอกกับนักการเมือง ไม่ใช่แค่ การชุมนุมแต่การชุมนุมต้องมี เพราะอยู่ในรูปแบบประชาธิปไตย การชุมนุมเรียกร้องต้องมี เป็นรูปแบบนั้นอยู่แล้ว ต้องมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมาจากส่วนไหนบ้างก็มีได้ มีการไปขอมีการขอพื้นที่มีการขออนุญาตต่างๆถูกต้องตามกฎหมาย จัดตั้งแต่กี่โมงจัดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน ขอรถห้องน้ำขออะไรต่างๆอะไรที่จะต้องใช้ สวัสดีครับคุณโย ขนมหมดไป2 ถุงแล้ว2 ถุงแล้ว <laughs> กิโลนึงแล้วถุงละครึ่งกิโล คุณโยส่งขนมมาให้6 ถุงถุงละครึ่งกิโล มีกำชับมาด้วยกินให้มันครบเดือนนะ <laughs> วันคราวแรกเขาส่งมายังไม่ทันข้ามวันเลยหมดถุงแล้ว <laughs> คุณโยส่งขนมมาให้กิน นะ รู้จักกันมานานแล้วครับคุณโยนี่รู้จักกันมา6 ปีนะครับ นะ6 ปี นะ นี่ก็คือในเรื่องของ โหวตโน คุณโยมาแล้ว คุณโยเขาเพลงอะไรนะ แกะใบสีไม่เอาเปิดไม่ได้ช่วงนี้ เอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่นที่มันเกี่ยวกับพลังของประชาชน ผู้ชนะ10 ทิศแม่งก็พม่าไม่อยากร้องจริง <laughs> ก็ไม่อยากจะร้องว่ามาร้องผู้ชนะ10 ทิศแล้วมันก็เดี๋ยว มันเหมือนไปโปรพม่าเนี่ย เกลียดอยู่แล้วด้วย แต่ไม่อยากจะพูด <laughs> เพลงที่มันเกี่ยวกับพลังประชาชนลงไลฟ์แม่งเลยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ขอเพลงอะไรขอเพลง ขอเพลงอะไร
งานใหญ่อ่ะงานใหญ่มาก
ฝรั่งเพียบเลยอ่ะ เดินไปตรงไหนก็เจอกับฝรั่งเขาบอก
มีแต่ฝรั่งอะไร
ใช่ ก็ไอ้พวกโรงแรมไงมัน